Matza ฮะ มีเกลือด้วย โอเคบ่ โอเคป่ะ โอเคไหม <laughs> สุดยอดแก้ไข้แก้ไอแก้ไอวิตามินซีเยอะๆเลยอ้าว ถูกใจถูกปากมีคาราเมลด้วย น้ำตาลเป็นคาราเมลด้วยนะน้ำตาลอ้อย นั่นแหละ โอ้ยน้ำลายแตกแก้วก็ลุ้นหน้าเด้อ <laughs> กินไป โอเคนะคะ ลุ้นนะแก้วลุ้น <laughs>